สวัสดีค่ะมา สวัสดีค่ะมาเร็วนะคะ วันนี้นะคะ Sony Love Universe นะคะ มาแล้วจ้าวันนี้นะคะ เออวันนี้นะคะมีข่าวดีนะคะ มาบอกแล้วก็มีนะคะ โปรดีๆนะคะ มานำเสนอด้วยจ้าวันนี้นะคะ ใครทันใครได้นะคะ วันนี้มา อ่ะใครทันใครได้เนาะคือมีจำนวนจำกัดนะคะทุกคน คือมีจำนวนจำกัดจริง ๆนะคะ มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะอ่ะวันนี้นะคะเรามีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาเด้อค่ะเด้อมา อืม ใครสนใจก็เข้ามานะคะ เพราะว่าเรามีไม่เยอะนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีไม่เยอะ ใครกดแชร์ออกไปนะคะ ทุกคน ใครกดแชร์ออกไปขอให้นะคะ โดนขอให้ได้นะคะ ใครกดแชร์ออกไปนะคะ ขอให้นะคะ ใครใครที่กดแชร์ออกไปนะคะ จะส่งให้ฟรีเลยนะคะอ่ะไม่ต้องเสียค่าส่งเลยจ้ามาวันนี้ ใครที่กดแชร์นะคะ เราจะจัดส่งให้ฟรีๆเลยจ้า ไม่ต้องเสียค่าส่งเลยสักบาทเดียวเนาะวันนี้นะคะ ใครที่กดไลค์กดแชร์นะคะนะคะ อืมแชร์ไปเลยค่ะสามกลมหนึ่งเฟสเนาะ จะได้รับนะคะ ราคาในนะคะ ปกติอ่ะนะคะราคาที่นะคะ ราคาที่ดีที่สุดแล้วก็นะคะ คือ จะ ได้รับในนะคะ จัดส่งฟรีๆไปเลยนะคะ วันนี้เราจัดส่งฟรีสำหรับลูกค้าคนไหนที่ นะคะ แชร์ไปสามกลมและหนึ่งเฟสนะคะ ใครที่แชร์สามกลมและหนึ่งเฟสนะคะ จะจัดส่งฟรีเลยนะคะ วันนี้นะคะ ศูนย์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 นนะคะ คือ เวลาดีนะคะ เวลาดีนาทีโดนนะคะ คือ ต้องบอกเลยว่าใครกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะมา นาทีดีนาทีเด็ดนาทีโดนจริงๆเลยค่ะ มาตัวแรกที่เราแนะนำนะคะ คือตัวนี้เลยนะคะ ไดโว Booster Serum นะคะ เป็นตัวอะไร เป็นเซรั่มนะคะ ที่คนที่ช่วยนะคะ ลดสิว ลดฝ้า ลดกระจุดด่างดำบนหน้าของเรานะคะ จากหน้าผี จากหน้าพัง จากหน้ายับ จากหน้าโหมหาเซนผัก มหาเซนพังเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะทุกคนดูใบหน้าของดิฉันนะคะ คือหน้านะคะ ขาวกระจ่างใสแล้วก็สิวไม่มาฝ้าจางลงนะคะทุกคนคือ ดีจริงๆนะคะ วันนี้นะคะ สินค้านะคะ ราคาปกตินะคะ ซองละเก้าสิบเก้าบาทอะ เอาเอาอยู่เป็นกล่องดีกว่าเนาะ ขายเป็นกล่องดีกว่านะคะ ลูกค้าใช้แล้วจะได้เห็นผลจริงๆ ใช้หนึ่งกล่องรู้เรื่องทันทีนะคะ ใช้หนึ่งกล่อง ถ้าอยากซื้อหนึ่งซองได้ไหมได้ค่ะหนึ่งซองได้ค่ะ แต่หนึ่งซองนะคะ เพียงแค่ลองใช้นะคะ คือเห็นผลนิดๆนะคะ คือรู้สึกได้นิดๆนะคะ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ นะคะรับเป็นกล่องดีกว่าเนาะจะได้เห็นผลชัดเจนเลยนะคะ แล้วถ้าอยากลองใช้ได้เลยนะคะอยากลองใช้ก็ได้อยากซื้อไปใช้ให้เห็นผลก็ดีนะคะวันนี้นะคะราคาปกติเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะมีสิบสองนะคะราคาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมีสิบสองนะคะเดี๋ยวจะมาบอกราคาโปรโมชั่นด้วยกันนะตอนนี้เราก็จะมาใช้นะคะให้ดูแล้วกันเนาะว่าสินค้ามันดีเลิศขนาดไหนนะคะคือตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มเข้มข้นนะคะมีส่วนผสมนะคะคือ ดีเลิศมากๆเลยนะคะที่ทำให้หน้าของเรานะคะเผยแผ่ผิวเผยผิวกระจ่างใสนะคะแล้วก็ เซลล์ผิวของเราแข็งแรงมากเลยนะคะเมื่อ จากเมื่อก่อนนะคะเป็นคนที่ผิวพังมากเลยนะคะผิวดำแดดนะคะผิวไหม้มากเลยคือผิวไหม้จากแดดนะคะไหม้จากการเกิดสิวและบีบสิวของเรานั่นเองนะคะแต่วันนี้นะคะคือหน้าของเราไม่มีสิวและไม่มีฝ้านะคะแล้วก็เผยผิวนะคะขาวกระจ่างใสแบบอย่างที่เห็นนะคะนี่คือหน้าสดๆนะอืม นะคะตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าเหนียวเหนอะหนักนะคะทาปุ๊บซึมเข้าปั๊บเลยนะคะเมื่อเราทาโยนรูขุมขนนะคะทุกคนมันจะช่วยนะคะ ยกกระชับใบหน้าของเราได้ด้วยนะคะ เออจะช่วยยกกระชับใบหน้าของเราได้ด้วยนะคะใครที่หน้าบานหน้าใหญ่นะคะอยากให้หน้าวีอยากให้หน้าเรียวนะคะใช้ ไดโว Booster Serum เสร็จแล้วนะคะยกแบบนี้นะคะ สามถึงห้า นาทีเนาะ สามถึงห้า นาทีนะคะแห้งเสร็จเมื่อแห้งแล้วเติมใหม่แห้งแล้วเติมใหม่นะคะทำ สามถึงห้า แห้งด้วยกันเอาที่เราเบิกบานเอาที่เราสบายใจนะคะทุกคนคือตอนนี้นะคะ คือทาปุ๊บนะคะทุกคนหน้าเงาหน้า ดูเด้งดูฟูมากๆเลยนะคะทุกคนคือลูกค้าคนไหนที่ได้ใช้นะคะคือบอกคำเดียวว่าชอบนะคะคือสินค้าของเราสินค้าคุณภาพถ้าไม่ดีจริงนะคะขายไม่ได้และไม่อยู่บนโลกออนไลน์นี้มาถึงห้าปีแล้วนะคะอ่ะเข้าปีที่ห้าแล้วนะคะคือขายดีแล้วก็ใช้ดีเห็นผลจริงนะคะวันนี้กล้าการันตีเลยหนึ่งกล่องไม่เห็นผลนะคะยินดี เอากล่องกลับคืนนะคะส่งเงินให้คืนนะคะส่งเงินคืนให้นะคะอ่ะใครที่ สนใจนะคะใน นะคะสินค้าตัวนี้หนึ่งกล่องนะคะสิบสองนะคะราคาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่วันนี้นะคะเราจะจัดโปรโมชั่นให้นะคะเพียงแค่แปดร้อยยี่สิบ บาทนะคะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์เพจนี้นะคะไลค์นี้เท่านั้นนะคะจัดส่งฟรีนะคะแปดร้อยยี่สิบ บาทส่งฟรี ให้สิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่กดแชร์เพจนี้กดแชร์ไลน์นี้เท่านั้นนะคะ คนที่ไม่แชร์นะคะค่าส่งปกติเลยนะคะ สี่สิบห้าสิบ บาทนะคะอืมสำหรับลูกค้าคนไหนที่กดแชร์นะคะสามกลุ่มหนึ่งเฟสนะคะส่งฟรีนะคะวันนี้จาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหลือเพียง แปดร้อยยี่สิบ บาทนะคะใครเร็วใครได้นะคะสินค้ามีแค่สิบกล่องสุดท้ายนะคะสินค้ามีแค่สิบกล่องสุดท้ายอ่ะวันนี้นะคะคือเราบอกเลยว่า เมื่อก่อนนะคะเป็นคนที่ผิวพังมากแล้วก็ผิวนะคะคือมีสิวแล้วก็สิวที่รักษายากมากๆเลยสิวที่ไม่มีเม็ดข้างในอะทุกคนเป็นสิวที่ไม่มีเม็ดนะคะแล้วก็สิวหัวใหญ่มากๆแล้วก็เป็นนะคะฝ้าเต็มเลยนะคะหน้าดำหน้าคล้ำหน้าไม่เรียบเนียนแล้วก็ทาแป้งไม่ติดด้วยนะคะทุกคนคือ ทุกอย่างอะพังนะคะทุกอย่างพังแล้วนะคะรักษาไม่หายแล้วแต่เราประทับใจมากๆที่เราได้มาเจอนะคะตัวนี้เลยนะคะ ไดโว Booster Serum ที่ทำให้หน้าของเรานะคะขาวกระจ่างใสแล้วก็ลดสิวลดฝ้านะคะลดกระจุดด่างดำนะคะต่างๆบนหน้าของเราได้อย่างยอดเยี่ยมเราให้นิ้วโป้งไปเลยร้อยล้านโป้นะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็มาใช้ให้ดูนะคะเราทาให้ดูทุกวันทุกนะคะย้อนนะคะไลฟ์ไปดูได้เลยนะคะว่าเราใช้จริงอะไรจริงนะคะวันนี้เราไม่ได้แค่อยากออกมาขายแต่เราอยากออกให้ทุกคนนะคะได้ลองใช้นะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวปัญหาฝ้าเข้าใจว่าฝ้ารักษายากนะคะแต่วันนี้เมื่อเจอไดโว Booster Serum ทุกคนไว้ใจได้เลยว่าไดโวจะช่วยรักษาฝ้าให้ทุกคนหนาขาวกระจ่างใสเหมือนโซนีได้เลยค่ะวันนี้ วันเดียวเท่านั้นใครเจอไลน์นี้นะคะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในราคา แปดร้อยยี่สิบ บาทนะคะวันนี้มีแค่สิบกล่องเท่านั้นเนาะถ้าช้าอดนะคะช้าอดนะอืม ช้าอดนะคะวันนี้เราก็ใช้ให้ดูใช้ให้เห็นใช้ ใช้เป็นๆใช้จริงๆไม่หลอกลวงไม่จกตาเนาะสินค้าที่ขายดีมากๆเลยนะคะไม่ได้จ้างดาราไม่ได้จ้างเน็ตไอดอลมาเป็นพรีเซนเตอร์ไม่เนาะไม่ได้ยิง ad โฆษณาด้วยนะคะอืมต้องบอกเลยว่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช้ได้สองอาทิตย์นะคะ หนึ่งกล่องใช้ได้สองเดือนเลยทีเดียวนะคะราคาแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้เรามาจัดโปรให้อีกนะคะคือดีสุดๆเลิศสุดๆนะคะเจ๋งสุดไปเลยนะคะคือนะคะทุกคนได้ใช้ทุกคนต้องลองคำเดียวกันว่าว้าวว้าวว้าวนะคะต้องบอกเลยว่าว้าวว้าวว้าวจริงๆนะคะ นะคะ ถ้า อืม แคปนะคะแคปนะคะแคปนะคะเสร็จแล้วนะคะ inbox มาได้เลยแคปแล้ว inbox มาได้เลยนะคะแคปรูปแล้ว inbox มาได้เลยนะจ๊ะแคปรูปหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะโอเคผ่านนะคะแคปรูปแล้วนะคะส่ง inbox มาได้เลยจ้า ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ Vita Skin นะคะ ตัวนี้ตัวที่สองที่เราใช้นะคะ ตัวนะคะมาสหน้านะคะ Sleeping Mask นะคะ เป็นตัวมาสหน้า วันนี้เราหมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ แต่นะคะ เราอยากออกมาบอกว่า จ้าอ่ะวันนี้นะคะ คือกล่องสุดท้ายที่เราใช้เนาะใช้หมดแล้วนะคะ กล่องนี้กล่องเปล่าแต่เราเราอยากออกมาขาย เพราะว่าอยู่ในระบบมีนะคะ อยู่ในระบบมีเรายังไม่ได้ไปเปิดเนาะ วันนี้ใครที่สนใจนะคะ Sleeping Mask นะคะ Vita Skin Mask ทำให้หน้าของเราขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระที่สำคัญนะคะ ช่วยนะคะทำให้รูขุมขนของเรากระชับน้อยลงนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าของเรานะคะ แลดูกระจ่างใสนะคะ เซลล์ผิวแข็งแรงเนาะ มาสทิ้งไว้ตอนกลางคืนนะคะ ตื่นเช้ามาหน้าเด้งหน้าฟูหน้าฉ่ำนะคะ คือต้องบอกเลยว่าเขาดีจริงๆนะคะหนึ่งกล่องนี้สี่ซองนะคะ ราคาแค่สามร้อยห้าสิบหกบาทเท่านั้นนะคะ คือต้องบอกเลยว่าใช้ดีจริงๆ ใช้ดีสุดๆนะคะ อยากลองใช้นะคะหนึ่งซองแปดสิบเก้าบาท อยากใช้ให้เห็นผลหนึ่งกล่องสามร้อยห้าสิบหกบาทนะคะ หรือจะใช้เป็นเซตนะคะ เซตแบบนี้นะคะ ใช้เซตแบบนี้นะ ซื้อเป็นเซตแบบนี้เห็นผลเร็วเห็นผลไวเนาะ ซื้อเป็นเซตแบบนี้นะคะ อยู่ที่เท่าไหร่หนึ่งพัน หนึ่งร้อย ยี่สิบบาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบบาทนะคะ จากราคาปกติ หนึ่งพัน สองร้อย อ่ะ เอาง่ายๆ เลขกลมๆ จากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย บาท แต่วันนี้นะคะหนึ่งจากปกติ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก บาท แต่วันนี้นะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ จากราคาปกตินะคะ หนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบหก บาทนะคะ โอเคเนาะ แคปนะคะ แคปรูปนะคะ เสร็จคู่แบบนี้นะคะ เสร็จคู่จิ้นแบบนี้นะคะ กูหน้าพังนะคะ ในช่วงข้ามคืนที่ใช้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เสร็จหน้า เสร็จกูหน้าพังนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ แคปรูปแล้วส่ง inbox มาได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใครเร็วใครได้นะคะ เพราะว่าสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ โอเค ผ่านนะคะ ตัวที่สามนะคะ ที่เรานะคะ ใช้อยู่เหมือนกันเนาะ ใช้แล้วประทับใจ ใช้แล้วชอบ ใช้แล้วโอเค ใช้แล้ว work มาก ใช้แล้วหน้าของเรานะคะ ทาแป้งติดง่ายแล้วก็นะคะ เมื่อเราทาแป้งนะคะ <laughs> ทำให้รูขุมขนของเรากระชับเมื่อเราทาแป้งนะคะมันจะซึมนะคะมันจะดูเป็นผิวมันจะดูเรียบเนียนมันจะดูโอ้โหสม่ำเสมอมากเลยตัวนี้นะคะปรึกษาทิพย์นะคะ ปรึกษาทิพย์เป็นชนิดน้ำตบนะคะที่มีส่วนผสมของนี่เห็นไหม เส้นทองเนี่ยเห็นไหมทองทองทองแท้นะคะทองแท้นะคะแล้วก็นะคะมีนะคะโอ้โหส่วนผสมเยอะนะคะพูดไม่ถูกเพราะว่าเราไม่ใช่นักวิจัยนะคะ ส่วนผสมคือมีแต่ส่วนผสมดีๆทั้งนั้นนะคะจาก ที เอส เอ็ม ยู นั่นเองนะคะเป็นปรึกษาทิพย์ชนิดน้ำตบนะคะเข้มข้นช่วยนะคะทำให้หน้าของเรานะคะขาวกระจ่างใสนะคะแล้วก็เนียนนุ่มชุ่มชื่นดูเด้งเด้งเด้งดึงดึงดึงนะคะทุกคนนะคะเด้ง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 ดึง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 นะคะทำให้ ทาปั๊บนะคะขาวคือไม่ใช่ทาปั๊บขาวนะคะทุกคนพูดผิด ตัวนี้ทาปั๊บนะคะมันจะซึมเข้าไปนะคะแล้วมันจะดึงนะคะตัวเซรั่มหรือตัววิตามินบำรุงผิวของเราเข้าไปดูแลนะคะเซลล์ผิวข้างในให้แข็งแรงนะคะทุกคนใครที่ทาแป้งแล้วไม่เคยไม่เห็นผลใช้ครีมแล้วไม่เห็นผลนะคะต้องบอกเลยว่าตัวนี้ ตัวนำเซรั่มตัวนำครีมตัวนำผลิตภัณฑ์เข้าไปนะคะดูแลเซลล์ผิวของเราข้างในให้แข็งแรงนะคะเรามาใช้กันเลยนะคะวันนี้ทุกอย่างเราใช้เองนะคะอันนี้ใช้มาเกือบเดือนแล้วนะคะ เห็นไหมทุกคนใช้มาเกือบเดือนแล้วนะคะหนึ่งขวดนะคะปริมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะทุกคนราคานะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทแต่นะคะดูใช้หนึ่งเดือนแล้วนะคะตัวนี้ใช้ได้นะคะสอง สามถึงสี่เดือนเลยทีเดียวใช้ได้ สี่ถึงห้า เดือนเลยอ่าสำหรับใครที่หน้าเล็กใช้ได้ห้าเดือนเลยอ่ะหน้าใหญ่หน้าบานนิดนึงนะคะใช้ได้ สามถึงสี่ เดือนเนาะวันนี้เราใช้ไปแล้วนะคะคือหนึ่งเดือนอะเกือบเดือนแล้วเหลืออีกประมาณกี่วันก็หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ดูดิ หมดแค่หน่อยเดียวเองอะคือใช้ดีแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะเฉลี่ย เดือนละ ไม่กี่ตังเองอะ ตบแบบนี้นะคะทุกคนเมื่อเราตบแบบนี้นะคะตัว น้ำตบนะคะจะช่วยดึงนะคะตัวเซรั่มจะช่วยดึงตัวครีมที่เราทาไปอ่ะเข้าไปบำรุงนะคะดูแลเซลล์ผิวข้างในของเราให้แข็งแรงนะคะวันนี้จากราคาปกติ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โปรโมชั่นเหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทฟังไม่ผิด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทใครเร็วใครได้สินค้ามีจำนวนจำกัดเหลือแค่ห้าชิ้นเท่านั้นนะคะมีแค่ห้าขวดเท่านั้นนะคะห้าขวดสุดท้ายแล้วห้าขวดสุดท้ายแล้วนะคะห้าขวดสุดท้ายแล้ว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทจากราคาปกติ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะวันนี้ใครเร็วใครได้ตัวนี้คือต้องบอกเลยว่าใช้ดีจริงๆใช้ดีสุดๆไปเลยนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่นะคะ มีส่วนผสมฝอยทองที่ยังเป็นเส้นๆอยู่เลยดูดิมันจะเป็นยังไงถ้าเส้นทองเส้นนะคะอ่าความมงคลอะอยู่บนหน้าของเราใช่แล้วนะคะนักเมตตานักมหานิยมนะคะทุกคนคือสินค้ามงคลจาก ที ดับเบิลยู นะคะคือใช้แล้วเฮงใช้แล้วปังใช้แล้วมงคลใช้แล้วดีจริงๆนะคะทุกคนเราไม่ได้โม้เราไม่ได้พูดไปลอยๆเราไม่ได้พูดไปเพื่อว่าอยากขายนะคะแต่เราอยากให้ทุกคนได้ลองใช้สินค้าไทยที่ ราคา ต่ำกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์และ นะคะคุณภาพ ดีกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์นั่นเองนะคะวันนี้อ่ะเสร็จแล้วนะคะเราใช้นะคะตัวผิวหน้าของเรานะคะตั้งแต่เซรั่มนะคะแล้วก็ นะคะ sleeping mask นะคะเสร็จแล้วนะคะน้ำตบนะคะตัวที่สามเลยนะคะเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะแป๊บหนึ่ง อ่ะตัวที่สี่นะคะตัวที่สี่เนาะ ตัวนี้ หวานทิพย์ cleansing oil cleansing oil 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 cleansing oil เป็นผลิตภัณฑ์ล้างทำเครื่องทำ <laughs> ล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะเครื่องสำอางชนิดไหนอ่ะ กันน้ำกันเหงื่อติดทนนานขนาดไหนนะคะตัวนี้นะคะเราสามารถใช้ได้เลยโดยไม่ต้องใช้สำลีนะคะไม่ต้องใช้สำลีเช็ดเลยดูสิข้างในเข้มข้นมากๆนะคะคือมีส่วนผสมของโอ้โห วาน มากมาย ที่นำพาความมงคลเข้ามาให้เรานะคะวันนี้ถ้าใครนะคะมีความเชื่อในด้านอ่ะสินค้าที่มีด้านความเชื่ออ่ะเรื่องพวกวานมงคลสิ่งมงคลต่างๆนะคะวันนี้ ในขวดนี้ ในซองขวดนี้มี นะคะหนักเมตตามหานิยมใช้แล้วคิดดีปรารถนาสิ่งดีๆแล้วก็พูดดีรู้สึกดีสิ่งดีๆก็จะมาหาเรานะคะอ่ะพี่อ้วนจ๋าดึงไม้แม่ไปทำไมคะอ่ะ จ๋า ตัวนี้นะคะคือเราก็ใช้มาหนึ่งเดือนแล้วเหมือนกันนะคะมาพร้อมกันเลยนะคะตัวนี้เห็นไหมทุกคนหมดเนี่ยปากขวดเนี่ยเห็นไหมหมดแค่น้อยเดียวนะคะคือเป็นนะคะ คือดีมากๆนะคะคือดีมากๆเลยเรานะคะ เทบนฝ่ามือเสร็จแล้วเอามาลูบๆนะคะบนหน้าของเราเสร็จแล้วนะคะมันออกเป็นน้ำนมใช่ไหมเราก็เอาน้ำนะคะมาเช็ดออกเสร็จแล้วไปอาบน้ำล้างหน้าโดยโฟมด้วยสบู่ได้เลยนะคะหนึ่งขวดราคาปกตินะคะทุกคนฟังให้ชัดฟังให้ทันฟังให้ทันนะคะ ตัวนี้เหลือเพียงแค่แปดขวดเท่านั้นเหลือแค่แปดขวดเท่านั้นเหลือน้อยแล้วนะคะคือขายดีมากๆเหลือน้อยแล้วนะคะคือขายดีมากๆเลยนะคะตัวนี้ราคาปกตินะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะราคาปกติ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะทำไมราคาสูงจังอ่ะมีหลายคนถาม <laughs> น้องนะคะน้องก็เดินเตะขากล้องแม่ไปเรื่อยๆนะคะ ราคาปกตินะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะทุกคนทำไมราคาสูงนะคะมีหลายคนกระซิบนะคะคือต้องบอกเลยว่าขวดนี้ใช้ได้นานมากเลย เฉลี่ยเดือนหนึ่งนะคะไม่ถึงสามร้อยนะคะเฉลี่ยเดือนหนึ่งไม่ถึงสามร้อยบาทเลยคือดูสิเราใช้มาเดือนหนึ่งแล้วอะ หมดแค่นี้ทุกคน น้อยมากเลย ขวดนี้สามารถใช้ได้เลยห้าเดือนหกเดือนนะคะ ขวดนี้ใช้ได้เลยห้าถึงหกเดือนนะคะเพราะว่าทำไมเราถึงบอกว่าใช้ได้นานเพราะว่าดูดิ เราใช้มาเดือนหนึ่งแล้วคือหมดแค่ไม่หยิบมือเองอะนะคะ แล้วก็มันสะดวกมันง่ายเราไม่ต้องไปซื้อสำลีมาเพิ่มเราเทบนมือนะเสร็จเราก็ลูบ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 ไม่ว่าเครื่องสำอางของคุณนะคะติดทนนานขนาดไหนเป็นเนื้อเม็ดขนาดไหนนะคะตัวนี้ช่วยได้นะคะล้างสะอาดเกลี้ยงโดยไม่นะคะทำให้ผิวของเราอุดตันไม่ทำให้ผิวของเรานะคะสกปรกเลยทำให้รูขุมขนของเราสะอาดแล้วถ้ารูขุมขนเราสะอาดนะคะเราจะไม่เกิดสิวใช่ไหมทุกคนโอเคเนาะ อ่ะ ยังไม่ถึงยังไม่ได้พูดราคาโปรเลยจากราคาปกตินะคะสองห้าเก้าศูนย์แต่วันนี้ราคาโปรเหลือเพียงเอ่อแปดขวดแล้วนะคะในราคาที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทใครทันทันใครไม่ทันรอที่หลังนะคะใครทันก็ทันใครไม่ทันรอนะคะมานะคะที่หลังเนาะใครทันก็ทันใครไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะคะวันนี้ใครรับนะคะ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะจากราคาปกติ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแคปนะคะแคปนะคะปรึกหวานทิพย์นะคะ cleansing oil นะคะ cleansing oil นะอืมใครแคปแคปนะคะแคปแล้วนะคะทัก inbox มาได้เลยจ้า ขอบคุณมากค่ะ
บายบาย
บายบาย <laughs> ตัวต่อไปเนาะที่เราใช้นะคะ ใช้เป็นประจำเลยนะคะ ตัวต่อไปที่เราใช้เป็นประจำเลยนะคะ น้องก็เดินติดค่ะก็แม่
เนี่ยแม่เมื่อกี้หนูหาเนี่ย
จ้า
ไอ้หนูตัวเล็กอะมันอะวิ่งมากัดเท้าหนู
ไดมอนด์วาวไดมอนด์วาวเป็นอะไร ไดมอนด์วาวเป็นอะไรไดมอนด์วาวเป็นอะไรนะคะวันนี้นะคะไดมอนด์วาวเป็นอะไรมาดูกันไดมอนด์วาวเป็นอะไรเป็นอะไรไดมอนด์วาวเป็นไดมอนด์วาวค่ะ <laughs> ไดมอนด์วาวเป็นไดมอนด์วาวจ้ามา เราจะมาพิสูจน์ไดมอนด์วาวกันนะจ๊ะไดมอนด์วาวนะคะทาปุ๊บตบปุ๊บคือว้าวว้าวว้าวจริงๆนะคะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าใช้ปั๊บว้าวว้าวว้าวนะคะอ่ะ เราก็จะใช้ให้ดูเลยใช้ให้ดูเลยในทันทา ตัวนี้เป็นกันแดดนะคะไดมอนด์วาวเนาะ คือเรายังไม่ได้พิสูจน์อ่ะ อ่ะไม่ไม่เอาละกันจะนอนแล้ว
อยู่เนี่ย
ไดมอนด์วาวนะคะทุกคนเป็นกันแดดกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ปกปิดนะคะตัวนี้จะมีนะคะบำรุงและรองพื้นอยู่ในตัวเลยนะคะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ เอ่อ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะคือต้องบอกเลยว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ใหม่สุดๆเลยนะคะที่เพิ่งแกะกล่องเนาะตัวนี้นะคะทุกคนใช้แล้วนะคะติดทนนานใช้แล้วหน้าเนียน จ้าโอเคใช้แล้วหน้าเด้งหน้าฟูหน้าวาวนะคะคือต้องบอกเลยว่า ถ้า ไปซื้อสินค้า ที่คุณภาพแบบนี้ ที่เคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ ราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ราคาขั้นต่ำนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นี้คือราคาขั้นต่ำนะคะเออราคาขั้นต่ำนะคะที่ดีที่สุดในเคาน์เตอร์แบรนด์เนาะอืมราคาขั้นต่ำนะคะ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ แต่วันนี้นะคะที่ เอส ดับเบิลยู นะคะเป็นโรงงานผลิตเองนะคะได้ทำนะคะไก่ไดมอนด์วาวนะคะแป้งกันแดดตัวนี้มานะคะเพื่ออะไรเพื่ออยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีในราคา ไม่แพงนะคะราคาไม่แพงเลยนะคะวันนี้ใครที่สนใจไดมอนด์วาวกดหนึ่งมาให้หน่อยสนใจไดมอนด์วาวกดหนึ่งมาให้หน่อยนะคะกดหนึ่งขึ้นมาจากลันหนึ่งขึ้นมานะคะ จะให้ในราคาพิเศษกดหนึ่งนะคะลันหนึ่งขึ้นมาเราจะให้ในราคาพิเศษลันหนึ่งขึ้นมานะคะเราจะให้ในราคาพิเศษเลยวันนี้นะคะไดมอนด์วาวมีสองเบอร์นะคะเบอร์นะคะ ขาวเหลืองและขาวชมพู ขาวเหลืองและขาวชมพูจะไม่มีเบอร์ผิว สองสีจะมีแต่ขาวเหลืองและขาวอมชมพูนะคะเพราะว่าทำไมเพราะว่า ทุกคนต้องการผิวขาวใช่ไหมตัวนี้ สามารถเรานะคะหน้ามีตะปุ่มตะปำจุดด่างดำตามนะคะรองแก้มตามขางตามเยอะแยะใต้ตาดำอะไรพวกนี้มากมายเราต้องการนะคะปกปิดและทำให้หน้าของเราขาวกระจ่างใสใช่ไหมเราชอบใช่ไหมขาวกระจ่างใสวันนี้ไดมอนด์วาวนะคะจากที่รำยู ตอบโจทย์กับสาวๆทุกคนที่ชอบแต่งหน้านะคะปกปิดและกันน้ำคุมมันกันเหงื่อนะคะ เราจะให้ในเดียวก็ระเบิด อ่ะเราจะให้ใน ลูกค้าทุกท่านนะคะในราคาโปรพิเศษสุดๆไปเลยนะคะวันนี้ ให้เท่าไหร่ดีอะ
แม่มันเป็นอะไรอ่ะ
ให้เท่าไหร่ดี จากราคาปกตินะคะ ต้องย้ำอีกครั้ง
เออเข้าแล้ว
ถ้าสินค้าดีขนาดนี้ ไปหาซื้อที่ เคาน์เตอร์แบรนด์และห้าง ราคาขั้นต่ำ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ แต่ที่นี้ แบรนด์ของเราขายในราคา หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ แต่วันนี้เราจะมาจัดโปร หนึ่ง กล่องหกร้อย ยี่สิบบาท สองกล่อง หนึ่งพันสองร้อยบาทถ้วน จัดส่งฟรี สองกล่อง หนึ่งพันสองร้อยบาทถ้วน จัดส่งฟรี แคปจ้ะ สามารถเลือกเบอร์ได้ เอาเบอร์เบอร์ขาวชมพูทั้งสองกล่อง หรือเอา ชมพู เอาเหลือง เอายางละกล่อง หรือเอาทั้งสองกล่องก็ได้ หนึ่งกล่องหกร้อยยี่สิบบาท สองกล่อง หก หนึ่งพันสองร้อยถ้วน จากราคาปกติหกร้อยเก้าสิบบาท สองกล่อง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบาท แต่วันนี้หนึ่งพันสองร้อยบาท ส่งฟรี วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ แคปนะคะ แคปนะคะ capture capture หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค ผ่านนะคะ